เฮ้ยนี่เราอยู่ที่ไหนวะเนี่ย เราอยู่ใต้น้ำนี่นา เอาเว้ย ไหนๆก็มาแล้ว ขอเห็นหน้าเซบาสเตียนหน่อยดีกว่า เซบาสเตียนอยู่ไหนวะ เวลามันผ่านไปไวเหมือนกันเนาะ เพิ่งจะปล่อยคลิป Little Mermaid ไปไม่นานเอง สัปดาห์ที่แล้วแม่งก็เข้าโรงซะละ ถามว่าอยากดูไหม ถ้าคุณดูคลิปที่ผมทำไปแล้วอ่ะ คุณก็น่าจะรู้แหละว่าผมมาอยากดูมากขนาดไหน ทำไมกูรู้สึกว่ากูนั่งดูหนังไปแล้วต้องเช็ค sanity ของตัวเองไปด้วยวะ แต่ก็นะเราก็บ่นถึงเขาไปเยอะแล้วว่ะ ก็ต้องไปพิสูจน์หน่อยป่ะ ว่าแม่งจะเหี้ยตามที่กูบ่นไปปุ๊วะ หรือแม่งจะกลายเป็นสุดยอดหนังออสการ์ไปเลยหรือเปล่าและไอ้ที่บ่นๆไปในคลิปก่อนหน้านี้มันยังจะอยู่ในหนังเพื่อตามหลอกหลอนเราอยู่ป่ะวะ รอช้าอยู่ทำไมล่ะ เราก็ไปซื้อตั๋วดู Little Mermaid หรือที่ชื่อภาษาไทยที่ชื่อว่าเงือกน้อยผจญภัยกันเลยครับ เรามาเริ่มจากเนื้อเรื่องย่อกันก่อนดีกว่า คือหนังเนี่ยมันเล่าถึงแอเรียลที่แสดงโดยเฮนรี่เบลลี่นางเงือกสาวที่ต้องการจะขึ้นไปบนบกเพราะอยากรู้ว่าเขาทำอะไร กินอะไรกันบ้าง แต่ว่าพ่อที่เป็นเจ้าสมุทรชื่อไทรทันแสดงโดยเจเวียบาเดมไม่ให้ไป เพราะบอกว่าคนแม่งโคตรโหดโคตรอันตรายเลยโหดขนาดไหนก็ฆ่าเมียกูตายไปแล้วอ่ะแม่มึงตายเพราะคนฆ่านะเว้ยมึงยอมเหรอวะอะไรประมาณนั้นน่ะแต่ว่าวันหนึ่งแอเรียลเกิดดื้อและแอบไปช่วยเจ้าชายที่ชื่อว่าเอริกที่แสดงโดยโจนาฮูเวอร์คิงทั้งสองเลยตกหลุมรักกันแต่ว่าความรักระหว่างนางเงือกกับคนเป็นไปไม่ได้แอเรียลก็เลยไปขายวิญญาณให้กับเออร์ซูล่าที่แสดงโดยมาริซาแมคคาทีแม่มดแห่งเจ้าสมุทรให้มีขาจะได้เดินไปหาเอริกได้แลกกับเสียงและสัญญาว่าถ้าเกิดว่าภายในสามวันถ้ามึงไม่ได้จูบกับเจ้าชายเอริกในแบบรักแท้ด้วยนะมึงจะต้องตกเป็นทาสของกูแล้วแอเรียลจะได้จูบกับเจ้าชายหรือไม่หรือจะต้องตกเป็นทาสของเออร์ซูล่าตลอดไปและลูกกระจอกกระทูลูจะทำให้ sanity ของเราลดไปได้มากน้อยขนาดไหนเราสามารถไปดูได้ในโรงตอนนี้ได้เลยนะจ๊ะ ก่อนอื่นเลยเว้ยมันจะมีอย่างหนึ่งต่อให้คุณไม่ต้องเข้าไปดูคุณก็จะรับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงคือสีผิวของแอเรียลมันเปลี่ยนไปจากเดิมไม่ใช่เหรอวะคนมีตาทุกคนก็จะตอบว่าใช่เว้ยแต่ผมว่าความ woke ของ Disney มันไม่ได้ทำให้หนังเรื่องนี้มันล่มมาดิแต่เป็นเรื่องอื่นมากกว่าแต่เอาไว้คุยกันตอนหลังส่วนแอเรียลเนี่ยก็แสดงออกมาไม่ได้แย่เลยนะ ในตัวอย่างที่ว่าแข็งๆอ่ะในหนังจริงแสดงได้ดีกว่านั้นเว้ยแต่ถามว่าดีมากไหมก็ไม่เยอะอ่ะมีบางฉากที่แข็งๆแสดงไม่ค่อยเข้ากับฉากมันมีจริงเว้ยอย่างเช่นฉากที่ทุกคนพูดถึงกันคือซีนน้ำแตกที่ทุกคนบอกว่าแอเรียลแม่งน่ากลัวกูคนหนึ่งละขอ confirm เลยว่าแม่งน่ากลัวจริงมันเหมือนนักแสดงพยายามจะแสดงพลังออกมาแบบสุดๆเลยอ่ะเหมือนแบบกูไม่เคยน้ำแตกมาก่อนในชีวิตนี้เลยอ่ะแล้วแม่งก็เลยแสดงออกมาสั่นๆเหมือนกลั้นความรู้สึกแบบสุดยอดออกมาในขณะเดียวกันแม่งก็ค่อยๆคลานขึ้นไปบนโขดหินเว้ยแล้วก็แตกออกมาตู้ มแต่ด้วยสีหน้าด้วยการสั่นด้วยท่าทางเชี่ยแม่งเหมือนคนผีเข้าอ่ะเชี่ยแม่งไม่ได้จริงๆเว้ยมันไม่ผ่านจริงๆเว้ยซีนเนี้ยแต่ซีนอื่นมันถือว่าโอเคเว้ยพอถูไถพอไปวัดไปวาได้ แต่สิ่งที่นางทำได้ดีแบบดีมากๆแบบดีสัสๆเลยเว้ยคือการร้องเพลง หนังเรื่องนี้ต้องยกนิ้วให้แฮร์รี่เบอร์รี่เลยแม่งร้องเพลงเก่งมากเสียงแม่งดีชนิดที่ว่าคนหลายๆคนแม่งบอกเลยเว้ยว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่แบกหนังเรื่องนี้ไว้ต่อให้คุณเกลียดแฮร์รี่เบอร์รี่มากขนาดไหนอ่ะคุณต้องยอมรับเว้ยว่านางร้องเพลงเก่งจริงๆส่วนทำไมแอเรียลภาคนี้มันถึงเป็นคนผิวดำเนี่ยเอาจริงๆหนังแม่งไม่ได้อธิบายอะไรเลยนะว่าเปลี่ยนสีผิวของแอเรียลทำไมทำเพื่ออะไร แต่มันแก้ให้พี่น้องทั้งหกคนของแอเรียลซึ่งถ้าเกิดรวมตัวแม่งก็เป็นเจ็ดอะนะเป็นชนชาติที่แตกต่างกันหมดเลยเว้ยมีทั้งขาวทั้งแทน Asian แล้วหวยคนดำแม่งก็มาตกที่แอเรียลพอดีเว้ย วิธีการแก้ปัญหาแอเรียลเป็นคนดำคือแม่งแก้ให้พี่น้องทุกคนน่ะมีสีผิวที่แตกต่างกันไปหมดเลยเว้ยซึ่งแม่งแสดงให้เห็นถึงว่าถึงแม้สีผิวจะแตกต่างกันแต่พวกมึงก็เป็นพี่น้องกันได้ ซึ่งแม่งก็เป็นแนวคิดที่ดีนะเว้ยแต่คำถามของกูคือพ่อมึงมีเมียกี่คนวะถ้าตามดูการ์ตูนที่มึงเอามาเป็น base แล้วอะเมียมึงมีคนเดียวนะเว้ยที่ชื่อว่าอาเทนา สงสัยคนเขียนบทมันไม่เคยดูภาค Ariel Beginning แง่ๆเลย เข้าใจแหละว่า message มันดีแต่บางทีมึงยัดเยียดไปหน่อยไหมมึงเพราะมึงยัดเยียดการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบนี้เนี่ยแหละยอดขายตั๋วมึงในจีนมันถึงเจ๊งไงชิบหายส่วนนักแสดงคนอื่นก็แสดงออกมาได้ตามมาตรฐานนะไม่ได้มีใครดีหรือไม่ได้มีใครแย่อะไรไม่ได้รู้สึกว่ามีใครโดดเด่นกว่าใครยกเว้นสองคนก็คือเออร์ซูล่าที่แสดงโดยเมลิซ่าแมคคาที่กับเจ้าชายเอริกที่แสดงโดยโจนาฮาวเวอร์คิงแต่ขอพูดถึงเออร์ซูล่าก่อนละกันคือนางแสดงออกมาดูสนุกมากเลยเว้ยดูเขาสนุกกับงานที่เขาทำและบทที่ได้มากอาจจะเป็นเพราะเขาพยายามดึงความเป็น drag queen ของเออร์ซูล่าออกมาให้ได้แต่มันเหมาะกับการแสดงของนางมากจนหลายๆคนนึกไม่ออกเลยว่าถ้าไม่ได้คนนี้มาเล่นจะมีคนไหนอีกที่เหมาะสมกับบทนี้มากเท่านางส่วนเอริกที่ผมชอบที่เขา cast เอาโจนาฮูเวอร์คิงมาเล่นนะเสียงเขาเพราะเล่นดีๆและที่สำคัญเชี่ยแม่งหล่อสัตว์เลยอะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ากูเป็นนางเงือกนะกูก็อยากได้คนนี้เป็นผัวเหมือนกันส่วนคนพากย์เสียงนี่ผมให้ดีทุกคนเลยนะผมชอบเสียงตัวละครหลักๆทั้งสามตัวมากไม่ว่าจะเป็นเซบาสเตียนฟลาวเดอร์หรือว่าสคาโตถึงแม้มันจะรำคาญหน่อยๆก็เหอะแต่ผมว่ามันก็ฟังสนุกดีนะแต่เอาแค่ฟังอย่างเดียวนะเว้ยเรื่องหน้าตาเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันแล้วใครที่กังวลว่าหนังเรื่องนี้จะไม่ใช่หนัง Little Mermaid ที่ตัวเองเคยชอบตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยแม่งคือหนัง Little Mermaid ที่คุณจำได้ตั้งแต่เด็กๆเลยนั่นแหละ แต่มันตัดบางฉากออกแล้วเพิ่มบางอย่างขึ้นมาแค่นั้นเอง เอาเป็นว่าที่คิดออกตอนนี้เลยนะคือฉากที่เซบาสเตียนหนีออกมาจากครัวอันนี้ตัดออกไปเลย แต่ไปเพิ่มเนื้อเรื่องให้เอริกมากขึ้นซึ่งแม่งก็ดีนะทำให้ตัวละครมันมีความเป็นคนมากขึ้นอยากจะให้เราลุ้นว่ามันกับแอเรียลเนี่ยสมหวังกันมากขึ้นเพราะเราผูกพันกับตัวละครมันมากขึ้น แล้วก็เปลี่ยนตอนจบไปนิดหน่อย ซึ่งถ้าถามผมนะผมว่ามันกากลงไปจากแอนิเมชันในระดับหนึ่งเลย แต่สุดท้ายแล้วอะเนื้อเรื่องหลักของหนังแม่งก็เหมือนเดิมเว้ย คือตำนานรักแท้ระหว่างนางเงือกกับคน เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่า Disney มันเผาเรื่องนี้ไปแล้วไม่ต้องห่วงเว้ย มันยังไม่ได้ทำอะไรออกมาที่เหี้ยขนาดนั้น แต่จุดเด่นที่สุดของหนังเรื่องนี้ที่เป็นสิ่งที่หนังเรื่องนี้โดดเด่นมากกว่าหนังเรื่องอื่นๆคือเรื่องเพลงครับ มันจะมีช่วงใหญ่ๆช่วงหนึ่งของหนังเลยเว้ยที่มันจะใช้วิธีการร้องเพลงในการเล่าเรื่อง เหมือนกับว่ามันพยายามจะเปลี่ยนตัวเองเป็นหนัง musical ซึ่งถ้าเกิดว่าใครคาดหวังว่าเข้าไปดูหนังแล้วมันจะกลายเป็นหนังแบบหนังธรรมดาธรรมดา คุณอาจจะผิดหวังกับหนังเรื่องนี้ก็ได้เว้ย แต่ถ้าเกิดว่าคุณเข้าไปดูหนังเรื่องนี้โดยคิดว่ามันเป็นหนัง musical เพื่อที่จะได้ฟังเพลงสนุกๆ ฟังเพลงเพราะๆจาก Disney แล้วอ่ะ คุณจะสนุกไปกับหนังเรื่องนี้มากขึ้นอย่างแน่นอน เพราะเพลงที่เขาเอามาร้องให้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นเพลงเก่าๆอย่าง Part of Your World หรือเพลงใหม่ๆที่เพิ่มขึ้นมาอย่างเพลง Wild Uncharted Water ก็ถือว่ามันจะเป็นเพลงที่เพราะอยู่ แต่แม่งก็จะมีเพลงแกะดำอย่าง The Scuttlebutt ที่ก็ เพราะละมั้ง ถ้ามึงเป็นเด็กสิบขวบอะนะ เอาเป็นว่าเพราะทุกเพลงเว้ย เพราะมากพอน้อยมันก็จะอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าถามว่ามันคุ้มค่าไหมกับตั๋วหนัง ถ้าเข้าไปดูแบบ musical ก็คุ้มมั้ง คุ้มแหละ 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 ก็เพลงมันเพราะอะทำยังไงได้ เออ แล้วก็ไม่ต้องถามผมนะเว้ยว่าเสียงของพี่โบกี้ไลออนเนี่ยมันเป็นยังไง คือผมไม่ได้ไปดูพากย์ไทยเว้ย คือตอนแรกกะว่าจะไปดูแหละ แต่พอดีว่าเวลามันไม่ได้จริงๆเว้ย เอาละชมแม่งมาเยอะแล้ว ขอเผาหน่อยเลยดีกว่า เรื่องแรกเลยนะ คือหนังมันยาวเกินไปเว้ย ถ้าตาม ไอ เอ็ม ดี บี นะ หนังเรื่องนี้มันมีความยาวอยู่ประมาณ สองชั่วโมง สิบห้า นาทีเว้ย รวมเครดิตแล้ว แต่ถ้าภาคแอนิเมชันอ่ะแม่งมีความยาวอยู่ที่ประมาณชั่วโมง ยี่สิบสาม นาทีเอง คือแม่งยาวกว่าเดิมมากๆเว้ย ซึ่งถ้าถามว่าเพราะอะไรนะ นอกจากเพิ่มบทเอริกแล้วก็เครดิตที่ยาวขึ้นแล้วอ่ะ ก็เพราะเพลงใหม่ๆที่ผู้กำกับแม่งใส่ลงไปนี่แหละ ซึ่งแม่งก็ไม่ได้เพิ่ม context อะไรให้กับหนังมากมายอะไรเลย โดยเฉพาะไอ้เพลง Wild Uncharted Water กับ The Scuttlebutt อ่ะ ที่รู้สึกว่ามึงไม่ต้องร้องก็ได้นะ มึงพูดเถอะ มึงพูดออกมาแป๊บเดียวคนก็รู้เรื่องแล้ว
เอาไม่พูดหรอกเหรอ
กำลังจะพูดอยู่กำลังกำลังจับใจความอยู่
แล้วช่วงกลางเรื่องแต่แอเรียลแม่งมีตีนอ่ะ รู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันลากยาวเกินไปหน่อยทำให้หนังมันรู้สึกค่อนข้างน่าเบื่อ แล้วมันนานเกินความจำเป็นมากๆ เออพูดถึงเพลง Wild Uncharted Water กูขอเผามึงนิดนึงแล้วกัน ไอสัตว์ทำไมมึงถ่ายฉากนี้ออกมาเหมือน เอ็ม วี เพลงอกหักตามตู้คาราโอเกะร้านเหล้าหรือวะ ตอนนั่งดูแล้วตลกชิบหายเลย คิดว่าจบเพลงนี้แล้วจะมีเพลงพุ่มพวงโผล่ต่อมาอีกนะเนี่ย แล้วหนังมันมีความคล้ายๆอวตารอยู่เว้ย คือแม่งใช้ ซี จี เกือบทั้งเรื่อง แต่หนังเรื่องนี้เสือก ซี จี ห่วยชิบหายในหลายๆฉาก แม่งลอยไปบ้าง แม่งไม่เนียนมั่ง จากฉากที่มันร้องเพลง Under the Sea เนี่ย มันเป็น ซี จี ทั้งฉากเว้ย แล้วมันทำออกมาแปลกตาดูไม่กลืนกับฉาก ว่าง่ายๆคือลอยนั่นแหละ แต่ฉากที่กูว่า ซี จี เหี้ยที่สุดเลยนะ คือฉากสุดท้ายของหนังเลย กูไม่พูดเลยมากแล้วกัน เดี๋ยวจะหาว่า spoil ขอพูดแค่ว่าใครมันเอาพี่นาคสองไปให้คนทำ ซี จี มันดูวะ ส่วนเรื่อง Art Direction นี่กูว่ามันเป็นอะไรที่เหี้ยมากๆเลยอะคืองี้เว้ย มึงสงสัยไหมว่าใครเป็นคนรับผิดชอบไอ้ลูกกระจอกกระทูลูทั้งหลายที่มันโผล่ออกมาเนี่ย ก็คือไอ้ Art Director ของหนังเรื่องนี้นี่แหละ ไอ้เหี้ยมันกล้าออกแบบให้มันน่ากลัวอย่างนี้ได้ยังไงวะ กูเข้าใจเว้ยว่ามึงเอาการ์ตูนมาทำเป็นหนัง live action แต่ไม่ใช่ว่ามึงต้องทำออกมาให้มันเหี้ยแบบนี้ป่ะวะ ไอ้เหี้ยมึงเอาเซบาสเตียนมาใส่ชุดนี่แม่งกลายเป็นมิสเตอร์แครบจากสปอนบ๊อบชัดๆเลยอะ ส่วนฟาวเดอร์นี่แบบ ไม่เอาอะพูดไม่ได้ เดี๋ยวกูไปเผลอปลุก The Dark One ออกมา แล้วหนังแม่งมีตัวประกอบยิบย่อยอีกเยอะแยะเลยเว้ย ที่แม่งเหมือนหลุดออกมาจากนิยายของ เอช พี Lovecraft อะเอาจริงๆถ้าเป็นไปได้นะเว้ย กูอยากจะแนะนำคนที่ดูรีวิวนี้อะให้ควักลูกตาก่อนที่จะเข้าไปดูมากๆเลยเสียงแม่งเพราะเว้ย แต่ภาพแม่งเหี้ยชิบหายเลย แต่มันจะมีอยู่ซีนหนึ่งเว้ยที่กูอยากจะพูดเป็นพิเศษเลย มันเป็นซีนที่ทำให้คนแก่ๆที่มีจิตใจรักดิสนีย์อยู่บ้างอะอยากจะควักลูกตาตัวเองออกมาชิบหายเลย ก็คือฉากที่มันร้องเพลง Under the Sea เนี่ยแหละ คืองี้เว้ย พอมันทำทุกอย่างให้มันสมจริงไปหมดอะมันไม่สามารถทำบางอย่างที่การ์ตูนทำได้ไม่ได้ โดยเฉพาะในเพลงนี้อะมันจะมีฉากที่เซบาสเตียนมันร้องว่าพวกสัตว์ใต้ทะเลเนี่ยแม่งสามารถเล่นเครื่องดนตรีนู้นเครื่องดนตรีนี้ได้เว้ย ในฉบับแอนิเมชันน่ะ มันจะแสดงให้เห็นเลยเว้ยว่าไอ้ปลาพวกเนี้ยมันเล่นดนตรีพวกนี้จริง ๆ แต่ในเวอร์ชั่นเนี่ยมันพยายามทำให้สมจริงเว้ย แม่งก็เลยเอาปากมาเป่าปี่เอามาเป่าแตรมันเล่นเบสไม่ได้ แล้วรู้ไหมแม่งทำไง แม่งเอาเต่ามาเดิน แค่นั้นจริงๆเว้ย แต่มึงลืมอะไรไปหรือเปล่า มึงไม่ได้แก้เนื้อเพลงให้เซบาสเตียนนะเว้ย แม่งไม่สนเลยว่าเซบาสเตียนแม่งจะร้องหาอะไร กูจะโชว์เต่าเดินมึงจะทำไม ไอสัตว์เอ้ย พวกมึงทำงานกันไม่ได้คุยกันเหรอวะ ว่าต้องเปลี่ยนเนื้อเพลงให้มันเข้ากับฉากด้วย แต่นี่มึงไม่เปลี่ยนส้นตีนเลยเลยแบบนี้มันช่วยไปนะเว้ย แล้วเนี่ยพอพูดถึงภาคเก่าแล้วก็อดเปรียบเทียบกับภาคแอนิเมชันไม่ได้จริงๆอะหนังเรื่องนี้ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับเวอร์ชันที่เป็นแอนิเมชันแล้วอะผมว่ามันมีข้อดีต่างกันค่อนข้างชัดเจนเลย หนังภาคเนี้ยแม่งมีข้อดีตรงที่เพิ่มบทให้เอริกเพิ่มขึ้น เพิ่มเพลงเข้ามามากขึ้น ปรับบางอย่างให้เข้ากับบริบทสังคมที่ woke เอ้ยดิสนีย์ต้องการที่จะปรับมากขึ้น แต่ art direction กับ ซี จี แม่งไม่ชวนดูเลยอะแต่ในทางกลับกันตัวต้นฉบับแม้จะไม่มีสิ่งที่หนังภาคนี้มี แต่อย่างอื่นมันดีกว่าทุกอย่างเลยอะ art direction สวยกว่า ฉากตลกทำออกมาได้ดูดีกว่า art ออกมาที่ทำออกมาได้ดูดีกว่า ซี จี แถมยังมีสไตล์ที่มีความ unique มากๆด้วย และด้วยเวลาที่ผมคิดว่ามันกำลังดีทำให้ถ้าให้ผมเลือกว่าจะดูเวอร์ชั่นไหนนะ ผมขอดูอันที่เป็นแอนิเมชันดีกว่าวะ แล้วถ้าถามว่าผมจะให้คะแนนกับหนังเรื่องนี้สักเท่าไหร่ดี ผมก็จะให้สัก คลองแสนแสบเต็มทะเลคาริบเบียนแล้วกัน มันมีความเป็นน้ำเหมือนกันเว้ย ลงไปอาจจะได้เจอสัตว์น้ำเหมือนกัน แต่มึงกล้าลงไปเล่นในคลองแสนแสบไหมล่ะ ถ้าเกิดว่าคุณมีลูกที่ชอบอะไรน่ารักน่ารัก หรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นแฟนดิสนีย์ที่ไม่สามารถพลาดได้เลยแม้แต่เรื่องเดียว คุณคงไปดูหนังก่อนที่จะมาดูรีวิวเรื่องนี้แล้วแหละ แต่สำหรับคนทั่วๆไปแล้วอะหนังเรื่องนี้ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปรีบดู หรือว่าต้องดูไม่งั้นคุยกับใครไม่รู้เรื่องเลย เพลงมันเพราะเว้ยเข้าใจเว้ย แต่คุณสามารถฟังพวกนี้ได้ใน YouTube ไง แล้วเนื้อเรื่องก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับหนังภาคเก่าเลย เพราะฉะนั้นน่ะ ผมแนะนำให้คุณเก็บตังค์ไว้ แล้วเงินค่าตั๋วไปสมัคร Disney Plus เอาไปนั่งดู Little Mermaid ภาคแอนิเมชันดีกว่าครับ เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยแม่งขึ้นราคาพอดีเลยเหรอวะ เอาเป็นว่าคุณเอาไปเช่าวิดีโอแล้วกัน ถ้ามันยังเปิดอยู่นะ เนื้อเรื่องแม่งไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมเลย ดูแล้วจะรู้สึกฟินกว่าภาคคนแสดงด้วยซ้ำแต่ถ้าคุณคิดว่าหนังเรื่องนี้แม่งโคตรดี โคตรเลิศ ทุกอย่างแม่ง perfect ไปหมด ก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมอ่านกันหน่อยแล้วกันนะครับ ส่วนถ้าใครคิดว่าผมแม่งเกลียดดิสนีย์เข้าไส้ ไม่มีหนังเรื่องไหนของดิสนีย์ที่ดีสำหรับมึงหรอกไอ้สัสก็ขอให้กดแชร์และกด subscribe ไปแล้วกันนะครับ เผื่อว่าคุณจะได้เห็นว่าคนแก่แม่งก็บ่นไปทุกเรื่องอะแหละ อุ้ยชิบหายแล้วเชียต้องไปแล้วว่ะเพราะอ้อมเต็มแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าทุกคน บ๊ายบาย